ดวงปักแรกในเดือนมกราคมของชาวราศีธนู ในด้านการเงินของชาวราศีธนู ช่วงนี้คุณอาจจะต้องหมุนเวียนเงินมากพอสมควร แต่คุณก็จะได้รับความร่วมมือหรือความสนับสนุนจากคู่ครอง หรือหุ้นส่วนของคุณ ในการส่งเสริมรายได้ รายได้ของคุณอาจจะยังไม่เป็นที่พอใจมากนักกับรายจ่ายที่เกิดขึ้น ทั้งนี้อาจจะต้องหมุนเงินมากหน่อยในช่วงนี้ ในด้านการงาน การงานของชาวราศีธนู คุณอาจจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคเรื่องงานที่ไม่ค่อยจะลงตัวมากนัก คุณควรจะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเขาจะคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนแก้ไขปัญหา ซึ่งคุณก็จะหาทางออกหรือแก้ไขปัญหาเรื่องงานได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ปัญหาต่างๆนั้นคุณอย่าเอาเก็บมาคิดคนเดียว ขอให้คุณได้หาคนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายผู้บังคับบัญชา ซึ่งเขาเหล่านั้นก็จะช่วยส่งเสริมคุณให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาสำเร็จลุล่วงไปได้ ในด้านของความรัก ความรักของคุณช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงรอยกับคู่รักสักเท่าไหร่นักสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีปากมีเสียงกันได้ ทั้งนี้ถ้าหากคุณไม่พยายามปะทะหรือพยายามเก็บปัญหา ไม่ใส่อารมณ์กับปัญหากับคู่ครองของคุณ การทะเลาะเบาะแว้งก็จะคลี่คลายหรือลดน้อยลงสำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังมองใครอยู่ แต่ก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจมากนัก ช่วงนี้คุณอาจจะยังโฟกัสไปในเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของความรัก